สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ต้นจบกนะครับร้อยกว่าปีนะครับร้อยสองร้อยปีนะครับที่เราเคยมานะครับที่ แม่ครูเคยพามาที่นี่นะครับวันนั้นนะครับก็ มีความ อยากให้ทุกคนมาติดตามนะครับวันนี้ก็คือการที่เราได้พูดกันว่าเออวันนี้จะมีการขึ้นศาลนะครับตั้งศาลที่นี่ขึ้นศาลให้ที่นี่นะครับวันนี้นะครับก็ มาดูบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศของการขึ้นศาลตั้งศาลของที่นี่นะครับว่าทำอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ มาถึงเมื่อสักพักนะครับได้เดินทางมานะครับ โอ้นะครับ
ไม่ไม่คือปลูกนี่คือให้เจ็ดสีเลยนะพวกเองปลูกยังไงยาวได้
ที่พื้นที่มันจะแคบนะครับพอดีเป็นเถียงนานะครับเป็นเถียงนาเดี๋ยวแอดถอดรองเท้าก่อนนะครับนี่ ถอดรองเท้าลุยก่อนนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าลงก่อน
เดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่งเอาเอาม้วนไปก่อน
เจ็ดสีหรือเปล่าล่ะลูก
เจ็ดอยู่ต่อกันเป็นเจ็ด
โอ้ก็มีน้ำแซงสิอยู่หน้าเพราะท่านนี่เต็มอยู่ก็แค่ขาดอีกต่างหาก
ผู้เฒ่า บอกผู้เฒ่าออกมาได้ไปอยู่หันไปหลุดกระโปงไปติดหูหลุดไป
โอมยะมหาเทวนัง โอมยะมหายะนังโอมแผ่นดินธรณีอันศักดิ์สิทธิ์ มาแล้วจ้า วันนี้ลูกหลาน จะมาขอ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขอผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อการตั้งศาลกราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ขาว วันนี้เป็นเป็นเวลาดีฤกษ์ดีชัยดีนะคะตะฤกษ์ดีที่จะเป็นการทำในการลงยานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ดี เทวดาลุกขเทวาผู้คุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ก็ดี จงได้โปรดเปิดทิศเปิดทางให้ข้าพเจ้า แม่ครูวิลาชินีชุมชะ ได้ทำพิธีกรรมในการตั้งศาลศาลนี้เป็นศาลเจ้าที่ศาลบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าจะขอวาง ฤกษ์วางชัย วางมิ่งวางขวัญ วางสิ่งดีๆลงในบ่อยะมหาสมบัตินี้ให้บังเกิดอิทธิฤทธิ์ ขอองค์ปู่ขาวจงช่วย สถิตณญาณมหาบารมีณศาลแห่งนี้ ขอองค์พระแม่ธรณีจงช่วยเปิดทิศเปิดทาง ให้แก่ตัวลูกด้วยเถิดณบัดนี้นะพระเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ
สัคเคกาเมจรูเปสิริสิกรัตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคหะเน เกหะวัตุหิเกเต ภุมาชยันตุเทวาชลทลวิสเมยัคขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลวะจะนังสาทโวเมสุนันธรรมสวนกาโลอะยัมปทันตา
สาธุสาธุ เอา ใบไม้เก้าอย่างมาให้แม่ก่อน เอาผ้าเจ็ดสี เอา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 เงินมาก่อนค่ะเงินมาก่อน อ่ะถือไว้ คนนุ่มหรือเปล่า คนนุ่มหรือเปล่า
หนุ่มกว่าหมู่เลยนะอยู่นี่
สูงสุดแล้วผู้นี้
สูงสุดเลยทีนี่
องค์ยะมหาเวทมนต์ เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยดี เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ย มหายะเบี้ย เบี้ยนี้อันใดก็ตามแต่ผู้ใดมาขอหยังก็ตามแต่แผ่นดินธรณีนี่เป็นแผ่นดินธรณีศักดิ์สิทธิ์เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยแก้แก้ได้หมดซุอย่างแม้นความทุกข์ความร้อนมาหาก็แก้ได้ แม้นความร้อนความล้นมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเจ็บป่วยมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเดือดร้อนเงินเดือดร้อนทองมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ตามแต่เฮ็ดบ่ดีก็แก้ได้แม้นผู้ใดมาขอสิ่งดีๆมาหาร่ำรวยก็ขอให้ยะมหาสมบัติแก่นี่เป็นแก่ดีแก่นี่เป็นแก่มงคลแก่นี่เป็นแก่เยิกเป็นแก่เลิกแก่นี่เป็นแก่ดีแก่ยะยะแก่มาม่าแก่เงินแก่สมบัติย่านมหายานอันใดก็ตามแต่แก่ทุกข์แก่ร้อนเพิ่นแก้ให้ได้หมดซุอย่างองค์ยะมหาเวทมนต์ เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยดีเบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ย มหายะเบี้ยเบี้ยนี้อันใดก็ตามแต่ผู้ใดมาขอหยังก็ตามแต่แผ่นดินธรณีนี่เป็นแผ่นดินธรณีศักดิ์สิทธิ์เบี้ยนี้เพิ่นเอิ้นว่าเบี้ยแก้แก้ได้หมดซุอย่างแม้นความทุกข์ความร้อนมาหาก็แก้ได้ แม้นความร้อนความล้นมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเจ็บป่วยมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเดือดร้อนเงินเดือดร้อนทองมาหาก็แก้ได้แม้นผู้ใดเฮ็ดอันใดก็ตามแต่เฮ็ดบ่ดีก็แก้ได้แม้นผู้ใดมาขอสิ่งดีๆมาหาร่ำรวยก็ขอให้ยะมหาสมบัติแก่นี่เป็นแก่ดีแก่นี่เป็นแก่มงคลแก่นี่เป็นแก่เยิกเป็นแก่เลิกแก่นี่เป็นแก่ดีแก่ยะยะแก่มาม่าแก่เงินแก่สมบัติย่านมหายานอันใดก็ตามแต่แก้ทุกข์แก้ร้อนเพิ่นแก้ให้ได้หมดซุอย่าง นี่เป็นเหรียญดี เหรียญนี่เป็นเหรียญทองคำเหรียญนี่เป็นเหรียญเงินเหรียญนี่เป็นเหรียญแห่งมหาปรากฏเหรียญนี่อยู่ในแผ่นดินใดก็ตามแต่ย่านมหาฤกษ์อันดีก็ดีเหรียญนี่เป็นเหรียญมงคลชัยเป็นทั้งเงินเป็นทั้งทองอยู่น้ำกันเป็นธาตุแห่งกายสิทธิ์โอมหายะมหาดีนักแลคันแม่นตกไปในดินนี่เป็นดินดีตกไปในดินนี่เป็นดินศักดิ์สิทธิ์ตกไปในดินนี่เป็นดินมหาฤกษ์มหาศักดิ์สิทธิ์โอมชัยดีนักแลแม่นลงไปในธรณีอันนี้ขอให้ศักดิ์สิทธิ์และแม่นยำเหรียญมหายานสมบัติโอมมามา เก้า เหรียญนี่เป็นเหรียญเงินเงินนี่ก็เงินดีเงินนี่ก็เงินทองคำแก้วเงินนี่เงินมหาชัยดีก้าวยะมหาชัยดีตกลงไปในดินนี่ก็ขอให้เป็นเงินดีมหาฤทธิ์ฤทธิ์นี่บังเกิดฤทธิ์นี่ดีนักแล่โอมมามา เก้า ชัดเจนดีนักแล่มหาดีนักแล่กำยานดีนักแล่มามาดีนักแล่อันใดก็ตามแต่สำลิดทุกประการด้วยใบนี่เป็นสีแดงโอมมหาแดงแดงอันใดก็แดงแต่จะแจ้งแดงแจ๋อันใดก็เลิกดีอันใดก็ใช่ดีอันใดก็มงคลดีมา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  ดี แกะมา แก้คูณศาสตร์แก้คูณใส ด้วยใบไม้อันมงคลนี้กายสิทธิ์นี้ลงไปให้ประสิทธิผลเลิศ
ตา
โอมมามา
นี่เดียวตัดบ่
โอมยะมามา
บ่ทันได้
แม่นผู้ใดมาหากะให้สรรเสริญเยินย่อใบเบื้องหนานี่เป็นใบย่อมหากายสิทธิ์โอมดีดีดีนักแล่ไปไสมาไสกึกก้องดังไกก้องกังว่านลงไปในหลุมนี่เป็นเศษดีเป็นใบดียะมหาดีกลายเป็นสรรเสริญเยินย่อดีนักแล่
ตีเบิ่งเด้ ตีเบิ่งนี่ ตีเบิ่ง
ดี ใบเงินนี่เป็นใบอันศักดิ์สิทธิ์โอมมหายานศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์นี่กลายเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์นี่กลายเป็นทองศักดิ์สิทธิ์นี่เลิกดีใช่ดีโอมมหายานดีดี แก่คุณผีคุณคนแก่คุณใสได้ดีแก่มามะมามามหาราชาคุณใสไผสิมาขออันใดแผ่นดินนี่อันศักดิ์สิทธิ์ดีนักแล่ มามะมามาคุณใสอันใดก็ตามแต่ความทุกข์ความยากอันใดก็ตามแต่ใบมงคลนี่แก้ได้หมดเพิ่นเอิ้นว่าพุทธซ้อนเพิ่นเอิ้นว่ามหายานมหาเสน่ห์เพิ่นเอิ้นว่ากรรมมหายานเสน่ห์ ผู้ใดมากกะหักกะหลงผู้ใดมากกะรักกะไข่ผู้ใดมาขออันใดใดดังใจขอความรักกะดีขอความมงคลก็ดีขอความเจริญก้าวหน้าก็ดีค้าขายก็ดีสารนี่ดีนักแลดี แข็งแกร่งดังเหล็กไหลแข็งแกร่งดังใหม่ใหม่แข็งแกร่งนี่กลายเป็นเหล็กอันใดก็ตามแต่ล่มพัดล่มตองล่มตีอันใดก็ตามแต่ศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งดังภูเขามหาภูเขาด้วยมหาเหล็กนี่ดี ความนิยมชมชอบ มากมายเหลือคณะนับคำคูณหนุนทรงไปฮอดพบฮอดเข้าไปฮอดเล่าลอยพันปีเจ้ากะสิอยู่หนอจังสี่บ่มีผู้ใดทำลายได้ศักดิ์สิทธิ์มหาเลิกฮอด เก้าพันเก้าร้อย เซนกะสิอยู่ในเซนนี้ตลอดยาวยื่นไปฮอดห้อยฮอดลูกฮอดหลานไผมายะกะดีขอความเจริญรุ่งเรืองคำคูณหนุนทรงดังใบมหายะนี่คูณดี โปยยะโปยยะมหายะโปยเซียนโอมหาเซียนทั้งแปดจงมาสถิตตั้งเลิกใช่มหาอันดีนี่เป็นการตั้งศาลใหญ่เป็นการทำทำศาลพิธีเลิกใช่นี่ดีนักแล่เพิ่นจังคอยเอิ่นว่าเซียนเซียนอันนี้เก่งหมดสุยางเซียนอันนี้เก่งหมดสุแนวเซียนอันนี้ไผสิมาต้องบ่มีได้แพ้ดอกคาไผมีแต่สนะล้วนๆเพิ่นจังคอยได้เอิ่นว่าเซียนดี ปกปักรักษาคุ้มครองหนุนสูง มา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  มหาบารมีโอมหาแม่นางคุ้ม คุ้มได้หมดสุอย่าง คุ้มดีดีนักแล่ คุ้มรวยรวยนักแล่ คุ้มมั่งมั่งดีนัก คุ้มเศรษฐีกะเศรษฐีดีนักแล่คุ้มนี่เพิ่นเอิ้นว่าคุ้มคุ้มมามะมามามหาระรวยโอมยะมหาคุ้มให้ดังใบใหม่ทั้งเก่านี่กลายเป็นกายสิทธิ์เป็นแม่นั่งคุ้มครองผู้ใดมาแม่กะไห้ผู้ใดมาแม่กะซอย คุ้มดีนักแล่ดี เขามาหานางกวักซอยกวักเงินกวักทองให้ยะเจิมยะนะหน้าผากมหาเจ้าทีคุณนั่งจงดีมหาเลิกใช่อันดีกวักแต่แนวดีๆมาสู่โตสารนี่แผ่นดินนี่ โอมมหาปู่จงมามะมามา มามะมามาขออิทธิฤทธิ์นางกวักจงกวักปู่กวักยานกวักมหาบารมีเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะดี
เรียกว่า
ไอ้หนูว่อง เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ได้มาสถิตอยู่ณศาลแห่งนี้ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้แก่ลูกแก่หลาน ให้ลูกหลานคนเก่ารุ่นหลังได้มากราบมาไหว้ ศาลแห่งนี้สิกลับกลายเป็นศาลย่านศักดิ์สิทธิ์มหาศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่มื้อนี้ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ชั่วโมงนี้ตั้งแต่นาทีนี้และวินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่เข้าศาลเพื่อการ สิได้ขอเฮ็ดฤกษ์เฮ็ดชัยเฮ็ดพิธีกราบไหว้ ให้เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ให้ปู่ขาวเจ้าเข้าไปในสถิตอยู่ในศาลนี้ให้อยู่ในนิรันดร ลูกหลานมี ลูกหลานมีธูปเทียนดอกไม้พร้อมทั้งปัจจัย ขออัญเชิญปู่ธาตุสี่ขันธ์ห้าขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้เพิ่นอยู่บนสวงสวรรค์ก็ดี อยู่ในสถาน มหาบารมี อยู่ในต้นบกนี่ก็ดี บัดนี้มีเหย้ามีเฮือนมีซ่านแล้วเด้อปู่ ลูกขออัญเชิญปู่เข้าเฮือนเข้าซ่านสิได้เฮ็ดพิธีเบิกศาลได้บัดนี้ ให้ปู่คอยยับย้ายสายสวย เข้ามาอยู่ ใน เฮือนในซ่าน หอแก้วหอคำที่ลูกหลานได้เฮ็ดให้เด้อบัดนี้ข้าน้อย อ่ะ เอ่อ หน้าต่างมีไหมลูก อ้ายหน้าต่างบ่มีปู่ว่ามีประตูเข้าทางเดียว เงินเข้าทางนี้ออกทางนี้ทางเดียวอีหลีตัวนี่ มาพอมาเอาใส่ดู ที่หลังต้องเฮ็ดหน้าต่างยังบ่ได้ต้องหน้าต่าง
บ่ยอม
เอาเรือแต่เล็ก
เออ
แต่กี่ไปเลย
มากกว่าครั้ง
ย่า ย่ารวย
ได้สอง
ย่ามี
ได้สอง
ปู่มั่ง
มันยังเท่าเด็ก มันยังเท่าเด็กแปดทั้งนี้เด็ก
ได้แปดได้สองเลยติ
อืม ไม่สร้าง
นั่งขึ้นนั่งขึ้นตรงคำเดียวมันยากกว่า
หมูเฮาไปหมู หมูเดือน
พลังงานเยอะมากแม่ครูก็เหงื่อออกแบบสุดๆ ไม่ได้ กายตรงไหน เอางามๆทีละลูกหลานหาแนวมาภาพด้วยเถิดณบัดนี้นะพระเจ้าค่ะองค์ณพันเต
เดี๋ยวเสียวไปคุณแล้ว บอกคนที่อยู่ข้างนอกที่ละไปเอา อยู่สุดท้ายสุดอยู่ทางนั้น
ทำโมพุทธายะ บัดนี้ลูกจะองค์พระเจ้าค่ะ เวลาเทปูนก็เท เททับไปแล้วก็ให้เหลือเฉพาะเหรียญเหรียญตรงนี้ไว้นะลูก เพราะว่าเหรียญสิบจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดขึ้นไปข้างบน โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุณบัดนี้ลูกหลาน ทุกรูปทุกนามทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจ ยกศาลบารมีนี้ขึ้นมา เพื่อกราบไหว้สักการะบูชา บัดนี้ได้เป็นอันอิ่มอันเต็ม อันดีอันงามแล้วลูกหลานกสิขอ อัญเชิญเทวดา ลงมาสถิตณสถานที่แห่งนี้ได้เป็นที่ตั้ง บัดนี้ได้เวลาอันควรแล้ว เป็นฤกษ์ดีชัยดี เป็นวันดี เป็นชั่วโมงดี เป็นหน้าที่ดี เป็นวินาทีดีที่ลูกสิได้เฮ็ดพิธีกรรมในการเบิกศาลณบัดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เหล่าม่วนเทวดาจงสถิตลงมา ลูกขออัญเชิญเทวดาให้ลงมาสถิตยิ่ง เพื่อเป็นการรับของเซ่นไหว้จากลูกณบัดนี้พระเจ้าค่ะ
สักเคกเมจลุเปสิริสิขรัตตเตจันตลิเควิมาเน
จุดต่อเลยนะ
ทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคหะเน เกหาวัตุมหิเกเต ภุมาจยันตุเทวาสลตลิทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากา
สาธุในมื้อนี้เป็นวันดีเดือนดี เป็นฤกษ์ดีเพิ่นเอิ้นว่า เดือนสิบเอ็ดนั่นนะ เทวดาเพิ่นต้องลูกหลานนั่นจึงนำโฮมซั้นแล้ว โตตนลูกจึงได้นำข่าวเทวดาองค์ใหญ่สถิตเสด็จสู่ศาลนี้ให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเพิ่นมีนามว่าปู่ขาว ขอถวายของไหว้ให้องค์ปู่เจ้านั้นนำมาเป็นวันเสาร์เวลาดีฤกษ์ดีเพิ่นว่าไว้เป็นนามไว้ว่าสิบจบ ขอสวดผู้สาพักบูชาภูมิเจ้าที่นี่ให้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ขอองค์ปู่เจ้าจงมารับเอา สิ่งที่ลูกถวายนี่ให้เป็นมงคลชัยขอเบิกบารมีปู่เจ้ามาผูกฝ่ายผูกกาวให้ลูกหลานนี่ได้มีชัยมีฤกษ์ดีชัยดีเป็นเวลาดีอันนี้ ขอปู่มีเจ้า ปู่ขาวเจ้าจงมาผูกชัยให้ให้ลูกนี่จงหุ่งเฮืองแน่สั่นแล้ว ปูขาวเอ้ย มาและบอ มาแล้วก็มาขอปลูกมาขอผูกฝ่ายนี่ ยกเฮือยกซองนี่ ให้ลูกหลานได้กราบไหว้เป็นเลิกดีใช่ดี ให้ปู่เจ้า จงมาอวยพรใช่ให้ยาข้ามเอ้ย ยาข้ามเอ้ย
มาแล้ว
มิตรจีรียาข้ามเอ้ย
มาแล้ว
ยามั่งเอ้ย
มั่งเว้า
ยามั่งเอ้ย เออมาแล้วกับนายสุขุสุคนนี่ ปูยาก็ได้มาแล้วลูกหลานก็สิขอเบิกวิธี
ให้แม่รวยให้
ขอถวายของไหว้ ผูกไปทีละท่าน ขอถวายของไหว้ให้ปูให้ยาขอสวดพระคาถานี่
มีมังในใบผ้าละลูกผ้าหลานหางมีเป็นดีเด้อปูเด้อ ผ้าลูกหลานหางมีเป็นดีร่ำรวยมีเงินมีทอง เป็นเศรษฐีหลายหลายร้อยล้านผู้ใด ให้อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนลูกหลานก็ให้ซอยเบิงซอยแย่งเด้อ
ผู้เป็นศาลเจ้าที่ผู้ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้
บ่เฮ็ดหยังคอยแท้สิได้ยินบ่
จงมารับสิ่งที่ลูกได้นำมากราบไหว้สักการะในวันนี้เพื่อเป็นพิธีอันมงคลชัยยิ่ง
รวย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 
ขอเบิกขอเบิกบารมีเบิกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นยะมหาศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นยานอันศักดิ์สิทธิ์ณบัดนี้
รวยเงินรวยทอง รวยทุกสิ่งทุกอย่างล่ะยังว่ารวย
สาธุสาธุพระวันตุเม
ก็ตรงนี้นะครับ
หังสิทธิมานะมามาโอมานะมามาเจริญรุ่งเรืองสิทธิพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ปัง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 
ท่านน้อยเอาเอาหันหน้าหันหน้าปู่มาทางนี้ หันหน้าปู่มาทางนี้